ลุงอ๊อด ชายผู้โดดเดี่ยว อาศัยศาลาเก่าๆ เป็นที่หลับนอน หาเลี้ยงชีพโดยการเก็บขยะขาย และรับจ้างทั่วไปตามแต่มีคนมาจ้าง ลุงอ๊อดฝันไว้ว่าอยากมีบ้านหลังเล็กๆ สักหลัง ไว้หลบฝนหลบแดด
เมื่อไหร่เราจะมีบ้านอย่างนี้บ้างนะ มาขายครับ วันนี้มีเท่านี้นะ
เออ งั้นก็ให้ 40 บาทนะ
ขอบคุณครับ
ไปนะ
ป้าบัว ร้านขายอาหารตามสั่ง ก็รู้จักลุงอ๊อดดี เพราะลุงแกมาฝากท้องอยู่บ่อยๆ ถึงแม้ลุงอ๊อดมีตังค์จ่ายบ้างไม่มีบ้าง
นะ เดี๋ยวเรามาจ่ายให้ไหม
จ้า ไม่เป็นไรจ้ะ
เฮ้ย ส่งเงินมา
เฮ้ย อย่าด้วย อะไรอะ อะไรกัน อะไร อะไร อย่า
ส่งเงินมา ไม่มีงั้นแทงแล้วนะ
เอาไว้ เอาไว้ เอาไว้
ลุงอ๊อด ลุงอ๊อดจะเป็นอะไรนะ